Aero L สามสิบเก้า Albatros หนึ่งในเครื่องบินฝึกนักบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ถูกพัฒนาโดยประเทศเช็กโกสโลวาเกียในช่วงยุคสงครามเย็น โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มประเทศวอร์ซอแพกและยังคงเป็นที่นิยมใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงได้รับความสนใจจากนักสะสมและนักบินพลเรือนในยุคปัจจุบันอย่างมาก ด้วยดีไซน์ที่ลื่นไหลเหมือนรถซูเปอร์คาร์ระดับโลก พร้อมประสิทธิภาพด้านการบินที่ยอดเยี่ยม L สามสิบเก้า ได้กลายเป็นเครื่องบินเจ็ตขนาดเบาที่ใครหลายคนใฝ่ฝันอยากได้มาครอบครอง ถึงแม้จะไม่ได้เป็นรถยนต์อย่างที่คุณคุ้นเคย แต่ความแรงความเร็วและเสน่ห์ของมันไม่ต่างจากลัมโบกินีหรือเฟอร์รารี่เลยแม้แต่น้อย L สามสิบเก้า เป็นเครื่องบินเจ็ตสองที่นั่งที่สามารถบินได้เร็วถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน ไอวีเคนโก เอ ไอ ยี่สิบห้า เทราลิตจากโซเวียตซึ่งมีแรงขับเพียงพอสำหรับการฝึกบินขั้นสูงและการรบเบื้องต้น ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกที่ดีที่สุดในยุคนั้น จนถึงปัจจุบันก็ยังคงถูกใช้งานอยู่ในหลายประเทศ โดยเฉพาะในบทบาทของเครื่องบินฝึกและเครื่องบินโจมตีเบา จุดเด่นของ L สามสิบเก้า อยู่ที่โครงสร้างที่แข็งแรงระบบควบคุมที่เชื่อถือได้และความง่ายในการดูแลรักษาหากเปรียบกับรถยนต์ก็คล้ายกับรถที่มีความทนทานสูง ใช้งานได้นานและดูแลได้ไม่ยากจุดที่โดดเด่นไม่แพ้กันคือห้องนักบินที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้สะดวก มีแผงควบคุมที่เข้าใจง่ายเหมาะสำหรับนักบินฝึกหัดหรือแม้แต่นักบินมืออาชีพ ในแวดวงเครื่องบินพลเรือน L สามสิบเก้า Albatros ก็เป็นที่นิยมมากโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาและยุโรป มีการซื้อเครื่องบินรุ่นนี้มาใช้ในการแสดงโชว์บิน รวมถึงการแข่งขันอากาศเช่นใน Red Bull Air Race หรือใช้ฝึกบินสำหรับนักบินพลเรือนที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ระดับมืออาชีพ มีหลายบริษัทที่นำ L สามสิบเก้า มาดัดแปลงเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว บางลำถูกตกแต่งภายในใหม่ทั้งหมดให้ดูหรูหราเหมือนห้องโดยสารชั้นหนึ่งของเครื่องบินพาณิชย์ ด้านดีไซน์ L สามสิบเก้า Albatros มีความโฉบเฉี่ยวในแบบคลาสสิกตัวเครื่องเรียวยาวแต่ไม่เทอะทะ มีเส้นสายที่เหมือนรถสปอร์ตระดับไฮเอนด์ ทรวดทรงของมันบ่งบอกถึงความเร็วและพลังอย่างชัดเจน สีที่ใช้โดยมากจะเป็นโทนทหารเช่นเขียวทึบเทาเข้มหรือพรางดิจิทัลแต่ในเวอร์ชั่นพลเรือนก็สามารถปรับแต่งได้อย่างเต็มที่ ตั้งแต่สีแดงสดไปจนถึงสีทองเมทัลลิก เหมือนรถซูเปอร์คาร์ที่เจ้าของสามารถเลือกแต่งได้ตามใจ นอกจากนั้นเสียงของเครื่องยนต์ เอ ไอ ยี่สิบห้า เทราลิตก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายเสียงคำรามของมันเมื่อเร่งความเร็วจากรันเวย์หรือทำการบินแบบผาดแผลงจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในห้องโดยสารของรถแข่งฟอร์มูล่าวัน แรงดึงของ G-Force ขณะบินโค้งสูงหรือเมื่อทำการบินขึ้นแนวดิ่งสร้างความตื่นเต้นแบบที่ไม่มีรถยนต์คันใดทำได้ L สามสิบเก้า ยังเคยถูกใช้งานโดยทีมบินผาดแผลงที่มีชื่อเสียงหลายทีม เช่น The Patriot Jet Team จากสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นทีมแสดงเครื่องบินเจ็ตพลเรือนที่ใช้ L สามสิบเก้า ทั้งฝูงรวมถึงทีมบินจากยุโรปที่ใช้ในการแสดงโชว์ในงานการบินนานาชาติ นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ L สามสิบเก้า กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ในด้านเทคนิค L สามสิบเก้า มีระบบอาวุธพื้นฐานที่สามารถติดตั้งได้ เช่นปืนกล ยี่สิบสาม มิลลิเมตร จรวดไม่ไกลและระเบิดเบาซึ่งเหมาะกับภารกิจสนับสนุนทางอากาศหรือการฝึกโจมตีเป้าหมายจำลอง ถึงแม้จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่แนวหน้า แต่ก็มีศักยภาพเพียงพอสำหรับภารกิจในแนวรบเบื้องต้น หรือใช้เป็นเครื่องบินฝึกที่สามารถเลียนแบบการรบจริงได้อย่างสมบูรณ์ หากคุณเป็นคนที่ชอบรถซูเปอร์คาร์และต้องการสัมผัสอะไรที่ล้ำกว่า แรงกว่าและตื่นเต้นกว่าทุกการขับขี่บนถนน L สามสิบเก้า Albatros คือประสบการณ์ที่คุณไม่ควรพลาด มีหลายบริษัทที่เปิดให้เช่าเครื่องบินรุ่นนี้แบบมีนักบิน พร้อมนำคุณขึ้นสู่ฟ้าด้วยความเร็วและแรงเร่งที่ยากจะหาอะไรเปรียบเทียบได้ ในเรื่องราคาก็ถือว่าน่าสนใจเพราะ L สามสิบเก้า ที่ผ่านการตกแต่งใหม่บางลำมีราคาต่ำกว่ารถไฮเปอร์คาร์อย่างบูกติหรือปากานี่เสียอีกโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์และการอัปเกรดที่ทำเพิ่มเติมนี่จึงกลายเป็นไอเทมสุด exclusive ที่ดึงดูดสายตาทั้งจากนักสะสม นักบินและผู้ที่ชื่นชอบความเร็ว สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณจะมอง L สามสิบเก้า Albatros ในฐานะเครื่องบินเจ็ตฝึกหรือซูเปอร์เจ็ตสำหรับคนรักความเร็วมันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีการบินที่ล้ำสมัย ดีไซน์ที่น่าทึ่งและความรู้สึกที่ยากจะบรรยายเมื่อคุณได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า มันคือซูเปอร์คาร์แห่งเวหา ที่จะทำให้คุณหลงใหลในแบบที่ไม่มีรถบนถนนคันใดเทียบได้